ฉันกับพี่สาว เรามีอดีต เราเคยเกือบตายด้วยน้ำมือของแม่มดตนหนึ่ง แต่อดีตนั้นทำให้เราแกร่งยิ่งขึ้น เราได้ลิ้มรสเลือด เลือดของแม่มด ตั้งแต่นั้นมาเราก็หยุดไม่ได้
My name is Gretel, and this is my brother Hansel.
ฉันจะไม่ยอมให้เธอมาสั่งสอนว่าต้องทำยังไง ฆ่าแม่มดวิธีไหนเด็ดสุดเหรอ ตัดหัวทิ้งก็ได้ผลดี
I hate that one.
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเด็ก5 คนถูกลักพาตัวไป ปกติแม่มดไม่เปิดเผยตัวเองแบบนั้น ฉันว่าเราไม่ได้กำลังล่าแม่มด ต้องมีอะไรร้ายแรงกว่านั้น
We have to find those kids.
เริ่มจากนี่ ยิงทุกอย่างที่ขยับ
I see you got my invitation.
พวกมันจับพี่สาวฉันไป ของใหม่นี่ อรุณสวัสดิ์ที่รัก
You gotta be kidding me.
Hansel และ Gretel นักล่าแม่มดพันธุ์ดี